สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าว NOW26 สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยและสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยออกแถลงการเนื่องในวันเสรีสื่อขออภัยค่ะเสรีภาพสื่อมวลชนโลก 3 พฤษภาคมว่าสถานการณ์สื่อมวลชนไทยนับตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 เสรีภาพของสื่อมวลชนไทยถูกลดทอนลงอย่างมีนัยสำคัญจนตกอยู่ในภาวะที่เรียกได้ว่ามืดมนจึงมีข้อเสนอ 4 ข้อคือให้รัฐยกเลิกกฎหมายจำกัดเสรีภาพสื่อและส่งเสริมกลไกให้สื่อมวลชนกำกับดูแลกันเองรวมถึงให้สื่อตระหนักในหน้าที่ส่วนประชาชนให้คิดก่อนแชร์ข่าวสารต่างๆขณะเดียวกันวันนี้ตัวแทนสื่อจำนวนหนึ่งได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำเนียบรัฐบาลพร้อมมอบเสื้อสกรีนรูปนกพิราบสีเขียวบินนำนกพิราบสีขาวด้วย สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งชาติของจีนเปิดเผยว่าเมืองท่องเที่ยวของเอเชียซึ่งรวมถึงกรุงโซลกรุงเทพมหานครและกรุงโตเกียวรั้ง 3 อันดับแรกของจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดของนักท่องเที่ยวจีนโดยส่วนหนึ่งเนื่องมาจากสามารถเดินทางไปถึงได้ภายใน 5 ชั่วโมงส่วนจุดหมายปลายทางอื่นๆที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจีนในช่วงวันหยุดคือประเทศสิงคโปร์และเกาะบาหลีของอินโดนีเซียทั้งนี้จีนก้าวขึ้นสู่ประเทศที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศมากที่สุดในโลกในปี 2555 ขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศเพิ่มขึ้น 19.5% เมื่อเทียบปีต่อปีในปี 2558 แตะที่ 120 ล้านคนติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW26 ค่ะ